สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวเจ้ากีแลนนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวฟรีสำหรับ collabo รอบนี้นะครับผมเป็นสายพลังธาตุน้ำนะเออแล้วก็มีข้อดีนะครับตรงที่แบบว่าใช้แร่น้อยด้วยนะแปดร้อยเจ็ดสิบเองแถมยืนด้านหน้าเลยครับผมทุกคนเนี่ยดูนะเนี่ยห้าสิบเลยนะครับผมถือว่าดีมากเลยนะโอเคตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั้น max แบบว่า พี ร้อย max เลยเนี่ยคือผมคิดว่าปั้นได้เลยนะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยของกีแลนเนี่ยคือแบบมีทั้ง damage แล้วก็เป็น damage พิษด้วยนะครับผมโอ้โหก็คือว่าแบบบอสแบบพวก stage หลักหรือว่า stage พิเศษเนี่ยเดี้ยงกันเลยนะผมก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั้น max พี ร้อยนะโอเคส่วน skill สองนะครับก็จะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยลดพลังป้องกันทางเวทนั่นเองแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูด้วยนะครับผมถึงสิบวินาทีเลยนะ ถ้าเกิดเป็นร่าง hyper เนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับผมส่วนไอ้ตรงวินาทีก็จะลดลงนะครับผมเหลือแค่เจ็ดวินะแต่อันนี้จะเป็นสิบวิไง แล้วก็อันนี้ครับผมความสามารถพิเศษจะเป็นการขัดขวางการได้รับแร่ธาตุแล้วก็จะเป็น buff กลุ่มนะครับผมนะเออโอเคส่วน cooldown Ranger เนี่ยก็สิบสองวินะครับ เกียร์ฟรีผมแนะนำเลยเป็นธนูโล่แล้วก็เป็นกระเป๋าก็ได้หรือว่าจะเป็นนี่ก็ได้นะครับผมเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศนะโอเคเดี๋ยวก็ไปรีวิวกันใน stage หลักกันเลยดีกว่านะทุกคนจัดไปครับผมผมก็คือผมมีหกร้อย ruby ยี่สิบห้าใช่ป่ะคือผมเนี่ยต้องการที่จะสุ่มเลเวลแต่ว่าก็รอเพิ่มโอกาสด้วยนะไม่ไม่วันนี้สี่ทุ่มก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะครับผมทุกคนใครที่ยังไม่ไต่หอคอยเนี่ยก็รีบไปไต่ด้วยนะผมก็ไต่ครบแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ อ่านี่ครับกดไปเลยเดี๋ยวเรามาดูนะว่ากีแลนจะโหดขนาดไหนนะผมก็ยังไม่ได้สลับนะครับเพราะว่าอ่าไม่มีวัตถุดิบนะโอเคนี่ครับก็จะเดินไปนะมันไม่ได้เดินช้าเว้ยคือมันเดินปกติเลยนะเนี่ยเห็นปะ นี่แล้วก็จะฟันดาบฟึบปักเออปักเออ ยังไม่ออก skill เลยนี่หว่าหรือเมื่อกี้ออก skill แล้วผมดูไม่ทัน ฟึบโอ้ no กีแลนของเราโอ้ไม่นะนี่ฟันฟันฟันเออก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าบอสเลือดไม่ลดเลยนะครับผมทุกคนโอเคก็ไปนี่มีบาวไฟเข้ามาช่วยด้วย อันนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่มันมีทั้ง skill damage อ่า damage พิษแล้วก็ damage แบบว่ารวดเดียวอ่ะทุกคนเออในพื้นที่นะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูด้วยเว้ยถือว่าดีอ่ะเออเนาะแร่ก็ใช้น้อยเราเอาไปแบบว่าทำเป็น พี ร้อย max ก็ได้โอเคเอาไปคู่กับไอ้ธนูไฮเอลอ่ะทุกคน เนี่ยให้แบบไอ้นี่ยืนแทงนำหน้านะแล้วก็ไฮเอลก็ยิงอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวก่อนตายง่ายเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าผมต้องแบบว่าเป็นร่าง ultra ก่อนวะทุกคน ฟึบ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 เออนี่บอสเคช่วยหน่อยเอ้ยเดี๋ยวก่อนรู้สึกมันจะหลบแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะรู้สึกตายง่ายด้วย โอเคอาจจะเพราะว่าเกียร์ด้วยนะครับผมเป็นเกียร์ฟรีนะแล้วก็บวกกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวฟรีด้วยอีกต่างหากนะแต่ก็มันก็เหมือนกับพวกริวอาอ่ะทุกคนริวอามายะเนี่ยพวกนั้นเนี่ยคือใช้ใน พี วี พี ได้ดีเว้ยแต่ตัวนี้เนี่ยมันใช้แบบใน พี วี พี แบบผมคิดว่ายังใช้ ประ ประสิทธิภาพของมันเนี่ยยังใช้ไม่ได้ดีถึงขนาดนั้นนะ ใน พี พี นะครับผมทุกคนแต่ว่าในแบบ stage หลัก stage พิเศษอะไรเงี้ยใช้ได้ดีนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฟันดาบไปนะครับผมกีแลนนะ โอเค เดี๋ยวก็กด auto คูณสองเลยละกันให้มันจบไวๆนะ ไปเลยรวดเดียว โอ้ทุกคนดูดิ ถ้าเกิดสมมติว่าทีมของผมเนี่ยได้ลูเดียสแล้วก็อะไรนะเอลิสมาด้วยเนี่ย โอ้โห โคตรจะแบบ combo god god เลยอ่ะ โอ้โห ดูดิทุกคน แต่ว่าก็ต้องรอก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพราะว่าผมเปิดไม่ได้เนี่ย คือผมก็ในใจอยากจะปั้นบาวไฟแม็กนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งเปิดได้มานะ เออ ก็จะเอามาเล่น combo ตัดแร่แทนเลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอใน พี วี กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคทุกคน นี่วันนี้ก็วันลีลีกนะ ถือว่าตึงมือหน่อยนะทุกคน โอ้โห มาปุ๊บก็เจอแบบดูดิ max ทั้งทีมอ่ะ โอเคสำหรับทีมนี้นะครับผมเขาก็มีเจสสิก้าแสง max ด้วยนะ แล้วก็เหมือนเขาจะเล่นเป็นทางอะไรเนี่ย combo หนึ่งหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าเจอตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ น่าจะใช่นะ โอเค ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมใช้ทีมแรกนะ เพราะว่าทีมแรกเนี่ยผมเอากีแลนเข้ามาใส่นะครับ ใช้โซน่าไปเลย เออ โชว์ไปดี มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปล่อยไป กีแลน ไม่ใช่มาปุ๊บกีแลนตายนะ เพราะว่าเจอเจสสิก้าธาตุไม้ฝั่งนู้นนะครับ ผมกดโล่ก่อนนะ เพราะว่าเขากดน้ำแข็งมานะครับ เพื่อ save ชีวิตของกีแลนของเรานะ นี่นี่นี่กีแลนยังไม่ตาย เออ นี่ครับผมกีแลนยืนได้นะ ทุกคนดูไว้ จับตาดูไว้นะ ผมก็อาจจะไม่ได้ดูลึกขนาดนั้น เพราะว่าผมก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องดูแบบใช้สมาธิในการปล่อยตัวด้วยนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเท่าๆที่ดูเนี่ยกีแลนก็ยังไม่ตายนะทุกคน พูดปุ๊บก็กระเด็นเฉยๆ เออ กระเด็นเฉยๆ แล้วก็ให้ฮิมาโอริเนี่ยฮิวเลือดเข้าให้นะ โอเค กีแลนไหน โอ้โห เอ้ย อยู่ อยู่ ยังอยู่นะ ยังอยู่ เออ คิดว่าจะตายแล้ว โอเค กีแลน อ่ะ อ่ะ ผมให้ประมาณลีกประมาณทองก็ได้นะครับผมทุกคน ลีกทอง ลีกเงินนะ ถ้าแบบว่าจะใช้จริงๆอ่ะ แต่ว่าลีกเพชรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นแบบธาตุไม้อ่ะ เอ้ย จะดีเลยนะ ธาตุไม้ เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมีแบบ Ranger ธาตุน้ำกันเยอะไงทุกคน เอามาสู้กับพวกธาตุน้ำกันได้นะ เพราะว่าธาตุไม้เนี่ยมันชนะทาง เอเลนก็ยังใช้งานได้ดีนะครับผมทุกคนดูดิข้ามไปด้านหน้า กีแลนก็ถือดาบมา เอามาคู่กับนี่ครับผม เมโลดัสใช้ดาบพร้อมกัน เออ จัดไปดิ กด auto คูณสองเลยละกันนะครับผมทุกคน โอเค สวยงามครับผมมา โอเค เดี๋ยวเราก็สู้ต่อเลยนะครับผมใช้กีแลนด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยวผมเอาไปเอาลูเจิร์ตมาเข้าเข้าในทีมเลยละกันนะ เพราะว่าผมสลับเป็นร่าง ultra แล้วนะครับผม เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมรีวิวเป็นร่างธรรมดานะ นี่นะ เอาลูเจิร์ตเข้ามาใส่แทนอะไรเดียเอ้ย เออ นี่วัดไปเลย เออ ใส่แทนเมโลดัสไปเลยนะทุกคน แล้วก็เอาเมโลดัสเนี่ยมาใส่เข้าในทีม B แทนละกัน ผมใส่แทนริมูรุแล้วกันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ลุยเลยดีกว่านะ อย่าไปหยองดิ เออ ลูเจิร์ตต้องแบบ มันค่าเลือดเยอะนะ ลูเจิร์ตเนี่ย แต่ว่าใช้แร่เยอะด้วย โอ้โห แต่ skill ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่ buff หน้าป้อมด้วย ผมขอรีหาก่อนนะอืม ทีมนี้เหรอ โอ้โหโหโห ตัดแร่โหดอยู่นะไม่เอานะผมไม่สู้ ทุกคนบอกหาทีมแบบที่พอสู้ได้แล้วกันนะ โอเคผมก็ โอ้โห ดูแต่ละทีมดิ นี่คือแบบเพชรหนึ่งนะทุกคนเอ้ยอันนี้น่าสู้มากแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีตัวกันบินนะผมไม่ได้ใส่อ้าผมเอาตัวการบินมาใส่แทนเลยแล้วกัน โอเคทุกคนมาเอาตัวการบินใส่เข้าเลย ตัวการบินใส่แทนโยมิไปเลยเออ มาครับแล้วก็เข้าไปพีพีกันต่อเลยนะครับ มาผมก็สู้ไปเลยอ่ะโอเค ฝั่งนู้นน่ากลัวตรงเจสสิก้าแสงนี่แหละเพราะว่าเจสสิก้าแสงเนี่ยเดี๋ยวมันแบบปล่อย damage ใส่เราไงเออเพราะว่าเจสสิก้าแสงโคตรแรงนะทุกคน ถ้าแบบมันอยู่รวมเป็นกลุ่มอ่ะนี่ครับผมลูเจิร์ตเข้าไปดิลูเจิร์ตฟุบไม่ตายนะเจอเจอฝั่งนู้น โอเคลูเจิร์ตกับกีแลนนะครับผมมา ใช้แบบคู่ไปเลยละกันเออเราจะไปกลัวอะไรล่ะเนี่ยดูดิเมลรัสเราไม่ต้องจำเป็นก็มีนายก็ได้นะ ล้อเล่นล้อเล่นคือเมลรัสเนี่ยมันมันโหดมากนะทุกคน คือแบบบางทีมันเจอธาตุไฟอ่ะมันสามารถสู้กับธาตุไฟได้อ่ะเออ โอเคฝั่งนู้นเอ้ยเจมม่วงเหรอ ผมไม่อยากสู้กับเจมม่วงอ่ะคือแบบมันโหดอ่ะมันเถื่อน มันแปลงร่างทีมผมรัวๆดูดิทุกคนโอ้โหกีแลนสู้หน่อยลูกมา นี่ครับเดี๋ยวผมค่อยพัดละกันนะโอเคเขากดน้ำแข็งใส่เราเราก็ไม่ยอมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เกือบเกือบไปแล้วเมื่อกี้นะ กดฟรีกดนี่เลยครับผมโอ้ทุกคนเกือบไปแล้วเมื่อกี้ป้อมเหลือหกเอ้าไม่เรียบร้อยโอ้โหจบแล้ว เรียบร้อยทุกคนแพ้นะครับตานี้ เนี่ยดูดิโอ้โห เอ็ม วี พี ผมยกให้เจมม่วงเลยครับตานี้คือแบบพี่แกดูดิสลับร่างเถื่อนเกินโอ้ no ตุยเยเลยทุกคน ไม่เป็นไรครับเราก็เอามาเล่นแบบทดสอบเล่นขำๆไปนะเออเพื่อให้ทุกคนได้แบบเขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจนะว่าจะปั้นแม็กหรือเปล่าหรือว่าจะทำแค่แบบเอายัดเข้าไปเป็น พี ร้อยก็พอนะ โอเค อ่าผมคิดว่า สู้ได้นะพอจะสู้ได้อยู่ลองสู้เลย นี่ครับก็ใช้โซน่าไปดิเอาธนูมายิงยัดให้นะ ไม่คือไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้อ่ะเออ โอเคนี่ครับฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็เป็นโดรันโจนะครับผมตัวนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟไงแต่กีแลนของเราเป็นธาตุน้ำนะครับผมสามารถสู้ได้นะ โอเคมาดิฝั่งนู้นน่ะเจอได้เจอได้เออ นี่ครับแล้วก็ปล่อยไปนะนี่นี่นี่ผมก็ปล่อยเออนี่นี่สู้ครับผมผมผมสู้ได้อยู่ สวยสวยผมยังไม่กดไอ้นี่ก่อนนะ ผมขอรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกดนะเฮ้ยผมโดนโดนแร่หนืดอะทุกคน เดี๋ยวก่อน calm down เฮ้ย ฝั่งนู้นเนี่ย และเริ่มหนืดแล้วนะ ต้องให้เจสสิก้าแสงไปจัดการซะแล้ว เออ กีแลนจัดไปลูกพ่อ ไอ้น้อง เออเออดูดิ เจมม่วง ดูดิ โอ้โห ถ้าเจมม่วงมาเนี่ย ผมจะถล่มเปิดเลยนะ เพราะว่าผมต้องการเจมม่วงมาก เอ้ย ผมต้องกดแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว เราอย่าประมาทนะ เออ โอเค ดีนะที่ไอตัวแซลลี่ของผมเนี่ย มันสอยเจ้าหม้อบินได้นะ ไม่งั้นเนี่ยหม้อบินเนี่ยมาตีป้อมนะ ครั้งที่แล้วเมื่อกี้ ตาที่แล้วอ่ะเจอเอ็ดเวิร์ดไปอ่ะ โอ้โห คือแบบไม่ไหวจริงเว้ยเจมม่วงทุกคน นี่ครับผมนะเรามาดูกันนะครับว่าลูเจิร์กับกีแลนเนี่ยมันจะเถื่อนขนาดไหน ดูดิ เอ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ คือแบบ ไม่ตายอ่ะ เออ ก็ดีอยู่นะ แล้วก็เป็น damage พิษด้วย ดูดิ เอ้ย ทุกคนแต่พอแบบพอเล่นเป็นทีมแล้วเนี่ย คือแบบ เราก็เห็นนะว่ามันสามารถพอยืนได้อยู่นะครับผมถ้าเล่นแบบเป็นทีมนะ เอ้ยดีดีดีทุกคนใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าถ้าแบบลุยเจิร์ดแบบปรับปรับแร่หน่อยอ่ะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ skill อ่ะให้แบบมันโหดขึ้นกว่าเดิมอ่ะหรือว่า buff หน้าป้อมเนี่ยจะน่าใช้งานกว่านี้นะ โอเค ทีมนี้ไม่สู้ แร่หนืดเอ้ยไม่ใช่แร่หนืดดิตัวหนืดอ่าทีมนี้ เอ้ย แต่ว่าตัวบิน max นะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาผมไม่อยากสู้ เอาแบบเลื่อนหาก่อนละกัน ไม่เอาไม่เอาผมไม่สู้ อ่าทีมนี้ โอ้ไม่เลยอย่าอย่าหาทำ โอ้ทุกคนอะไรเนี่ย ไม่เอาเอ้ยทีมนี้เหรอ ทีนี้เจมม่วงแม็กนะครับ แล้วก็สองพี่น้องแร่หนืดด้วย โอ้ไม่เอาแล้ว คืออยากเจอแบบทีมแบบไม่ใช่ combo อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ combo ก็จริงนะ แต่ตัว meta ทั้งนั้นเลย โอ้โห อ่ะผมสู้เลยแล้วกันนะ จะได้แบบไม่ต้องลีลาสู้ไปเลย เออ มาดี มาครับ เราต้องมาวัดกันแล้วว่าเจสสิก้าแสงของเรากับเจสสิก้าแสงฝั่งเขาเนี่ย ใครจะเถื่อนกว่ากันนะ โอเคครับ ปล่อยมาเลยเอ้ย ผมปล่อยตัวนี้กันบินมาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร ลูเจิร์ไปดิ ลูเจิร์ vs เมลิโอดัสนะทุกคน เรียบร้อย ลูเจิร์ลูเจิร์แบบว่าหันหน้าเข้าหาทีมตัวเองแล้ว เป็นกบฏแล้ว โดนที่มาวาลีฝั่งนู้นไปนะ โอ้ เดี๋ยวผมกดรอรอสักแป๊บแล้วก็กดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ไอ้น้ำแข็งอ่ะมันกัดกินเขาไปไง damage ก็ แรงอยู่นะทุกคนถือว่าแรงอยู่นะ โอเคเจสสิก้าแสงเราพอยืนได้ไหมยืนได้นะครับผม เพราะว่าผมใส่เกียร์ให้ดีเลยแหละ ไอ้เจ้าเจสสิก้าแสงของผมเนี่ย ดูครับก็ทำลาย แบบว่าแนวหลังไปอยู่นะ เออ รอรอเพิ่มโอกาสก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดแบบว่าสุ่มหาให้ได้เจ้าเอลิสนะ แล้วก็ให้ได้ลูเลียสด้วยลูเลียสเนี่ยคือแบบมันไม่ได้โหดขนาดนั้นเว้ย แต่ว่าความสามารถมันดี โอ้โห เรียบร้อยครับ ผมว่าผมแพ้ ไม่ เราแพ้ เฮือ โดนอะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนโดนแร่หนืดเหรอ หรือว่าโดนแบบ damage skill โอเค โอเค ปล่อยไป กีแลนมา แร่น้อยไม่เป็นไรครับ ดีเลยแหละ แร่น้อยเนี่ย เราไม่ต้องไปใส่เกียร์ลดแร่ให้นะ เราใส่เป็นแบบว่าเลือดไปเลยนะ แต่เจ้าลูเจิร์ตเนี่ยคือแน่นอนครับ คุณต้องมีเกียร์ลดแร่อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งชิ้นนะครับ ผมก็ใส่เป็นรองเท้านะ โอเค ปล่อยทีมนี้ด้วย โอ้ ผมว่าผม ผมตุย ผมตุยแน่ ผมพัดไปก่อนแล้วกัน โอเค เขาก็พัดขึ้นมา เมลดัสไปขวางทางไว้หน่อย ฟึบฟึบฟึบ เออ เอาดิ มาวัดกันอีกรอบดิ ว่าใครจะได้ แต่ดูจากทรงแล้ว ฝั่งนู้นแน่นอน ใช่ไหม เออ เนี่ยดูดิ โอ้ ผมเจาะไม่ได้ว่ะทุกคน เพราะว่าฝั่งผมเนี่ย ผมก็เอาแท้งมาถึงหลายตัวเลยนะ ดูดิ ทั้งดูเจิร์ต กีแลน แล้วก็เป็นเมโลดัส แล้วก็มีนี่ด้วย เอเลนโอ คือแบบเป็นตัวทีมแท้งอ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย เอื้อ ผมแพ้ว่ะ เฮ้ย แต่เราก็จะยื้อเผื่อแบบอาจจะพลิกง่าย เออ แต่ดูทรงแล้ว ไม่พลิกแล้ว โอ้โห เรียบร้อยทุกคน กด auto คูณสองไปเลย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไง โอ้ ตายแล้ว เรียบร้อย แต่ครับผม โอเคทุกคน มา ก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมขอไปดูเกียร์เขาก่อนแล้วกัน ทำไมรู้สึกแบบมันหนา หนามากเลยนะ แต่ว่าเกียร์ก็น่าจะแน่นแหละ ดูทรงแล้ว โอเค ไหนดู โอ้โห เจ็ดดาวแค่ฮิมาวารีก็สามชิ้นไปแล้ว แต่ว่าตัวอื่นก็ เอ้ย หกดาว แต่ว่าหกดาวโหดๆนะ ไหนดูทีมนี้สิ โอ้โห อย่าหาทำเลยครับผมทุกคน โอเค ก็แน่นอนตามนี้นะ เกียร์เจ็ดดาวของผมเนี่ย ผมมีแค่ห้าชิ้นเองนะ ก็คือยังไม่เยอะมากอะ่ะ เนี่ยเดี๋ยวรอเก็บเวลให้เป็นตำนานนะ แล้วก็จะได้ใส่เกียร์เจ็ดดาวให้เมลิโอดัสได้นะครับผมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับรอบนี้เนี่ยที่จะโหดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าลูเดียสแล้วก็เอลิสนะครับผมตัวนี้นะ ก็เปิดหากันให้ได้แล้วกันนะ ขอทุกคนได้นะครับผมล็อกซี่ก็พอใช้งานได้ประมาณนึงลูเจสก็ใช้งานได้ไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะ โอเคครับกีแลนนะ ก็ปั้น max ได้เลย ถ้าเกิดใครอยากจะปั้นนะ เพราะว่า damage ที่ผมบอกไปนะ คือแบบทั้งพิษแล้วก็แบบ damage ลงพื้นที่อ่ะถือว่าดีเลยนะ โอเคครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ